สวัสดีท่านผู้สมสวัสดีท่นกรรมกรอัมน,นีศิภาษามะเทียวอยู่ทีสวนหน่ำอินแปงเมืองหาดี่ฟองนครวิงจันทร์อ้ป้าที่ว่าคนไายเติบท่านผู้สมเอ้ย เป็นตำวลแท้คนร้ายขนาดแต่ก่อนหน้านี้จะมีวงดนตรีเสพอยู่เทิงหันแต่ว่าในส่วงโควิดมานี่ยขเขาจะบวให้มีการเสพนัดนก็ได้บ่มีกามีแตะเสพสะโพบะนัง่งกื่มซุ่มแซวกันอยู่เนี่ยนะแล้วก็ลอยน้ำบางที่อยู่บนก,กุฏิกลางนก็จะมีร้านคอนเสิร์ตเสยียหลัยบ่มีมี้ะเนี่ย อยู่ส่วนเบื้องนนัจะเป็นแคมของเดี๋ยวเอาบรรยากาศที่เบื้องน้ำเติมใช่ครับอ่ามอสกันไปเสื้อให้กับผู้ชนะเลิศเนาะในการแข่งขันดื่มเบียร์ลาวในต่นี่อ่าได้ทังพี่หนังได้ทังเสื้อในการได้พังเบียร์พี่ไปสามแก้วททีมนาะจากครับส่วนนักอุ่นแข้งพวกเราขอบใจทักสัมพานร์เราจมารวมบนสื่อในพอบนี้อะไรเาให้มกนมาอะไรมันแล้วปะโอเค เรียบร้อยกันแล้วนะอาขอเสนพักเได้นะอาเ่งลงเรื่องกน,นี่นะเจ้าบ่าไปเลยเนะเป็นนิยมมองเพื่องห,งหนังได้เลยได้ดีีเรื่องนะอาอาแล้วทนี้การตื่เขา่ไหมตันนี้เรามีอย่างเนียมาแก้กันตอนระดับนีประสาทสัมพันธ์อย่างเตืนอนอาเกียตลงไปกัเพื่อนก่อน และสำหรับอันนี้จะเป็นข้อสเสและสำหรับกิจกรรมวั้านทรรากรกลาเกิดรางวัรวัานของกออแบบทีแปลนที่ำที่้เชี่วานครับทองครที่เก่แลเป็นคะแของทีเช์ะรวงชิเศนะครับจะรางงาที่กมาทำกิจกรรมรัเกิด แตกเซิรเลยเด้อร์ครับอย่าลืมด้วยกันนะครับมีข้าวกินแซ่บหลากหลายข้าวกล้วดูการนี่ข้าวเหนียวหมักงวงนั่งบุกยังบุกพออยู่ที่หน้าสวนน้าพวกเรามีหมักไหมฤดูกาลเนาะฤดูกาลนี้คือโซเย็นยังจัดแต่อาบุรีโดยตรงเลยเนาะพ่อในพร้อมทรงในพร้อมเดินมาเอาป้าวใส่เกลือเนี่ยอีก20นาทีมาพ้อกับนายครับกิจกรรมของพวกเราียาเหล้านะแขกครงซักน้ำชาใส่แกงเนาะ สำหรับประตูให้ครับทีเซทาง้ีดหนทีโอเคจัดเลยดีจ มีสถาพัราไเยอะที่ห ซองเบิ่งฟังน้องค่ายเดี๋ยวดูัว่ายที่น้องค่ายนี่าัประสุมทันใดที่คอยติดตามส่องที่หน่อยชาแนลในบ้นอ๋อขอเสียงในเด้ออันนี้คือครัมิตรภาพลาวไทยอ่ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่แล้วกัที่หาก็กำลังก่อสร้างอยู่ที่ปากสั้นเบิ่งก้าน ว่สสาสงสัยรองน้ำสะมีสีสันเยอะสีส,ส <c oughs> ันไม่รอดแล้วอ่ะแจ้งว่อยไรเขาจะมีกิจกรรมลิเตียนอ่าแข่งขันกับพทิมเบียอ่าแข่งทางริวเบียร์นะผู้ชนะจะได้รับรางวัลจากทางเบียราวและการทีมงานของเขาสนับอีกแปลงครับก่อนอืน่นเขาอยากแจกก่อนโบว์ฟาวว่าถึงเกมตอนนี้อยากแจกเกมบัตบล,ลิ่งอ่าบัตบลิ่งแจกทางโปรโอเย็นจากเซนเตอร์ซันซีนะสำหรับใครที่ว่าอยากจะได้บัตร กับทางอ่าโบลิ่งของเราเนาะขออาสาสมัครจักสอบคางและกันขึ้นมาค่ะพวกเราถึงเป็นทีมเป็นสมาชิกาหน้าเวทีกันก่อนเนาะสอบขออาสาสมักสองคนเนาะมาลินเกตของพวกเราครัพปี้โยนโบลิ่งจากทางครูโอวีจากเซ็นเตอร์ชันสีมีเราสองคนสองคนกิจกรรมเนาะบอกว่าตัวนี้ขอเนี่ยเป็นทุกแกลบวกแล้วกันกิจกรรมต่อไปจะเป็นการแข่งขันกันดื่มเบียร์นะแข่งขันดื่มเบียร์ ครับของรางวัลจากเบียร์เราแต่ตอนนี้ขออสสสมาชรกอนอา่านมาแล้วคนคนหนึ่งานะขอเยียกอสสสมาชิกหนะึ่งท่านเนาะมาห่วมลิ่นเกีมกับพวกเราจากทางพรูโอเวียงจันเซ็นเตอร์เขามีคำถามง่ายๆมาถามเนาะะมีอีกบ่มีอีกบ่ตัวแทนมีอีกบ่อ่าน,น้องเสื้อสีฟ้าบ่มาต้องการมาจากเซ็น,น,นเตอร์สั้นหย่างนะสั้นหย่างโบลิ่งอยู่สั้นหย่างอยู่สั้นเท่าไหร่ะอันนี้คำตอบแล้วหนึ่งสองสามสี่สั้นหย่าง ซีซันซีถือบลูกอ่าฮับไปเลยเนาะปีโบลิ่งเนาะให้ไอ้ดีมอบให้เลยได้เอาเอาไปให้ป๊อปป้ามามาเด้อให้ป๊อปป้ามามาพาไปโยนโบลิ่งนะอ่ะน้องผู้ที่สองเนาะจะให้อ่าทางไอดีนะอ่าถามคำถามน้องเลยอ่าถามยังก็ได้ถามไปเลยเอาคำถามฮอบโตเอาง่ายๆเนาะอ่าโอ้คิดตัวอยากออกปรนไดี๋ยว้ยเอาซะ มันวมาเรื่องเบียร์อันนี้เป็นโบลิ่งเป็นบอกเกี่ยวเกี้ยวโบลิ่งบอกหรือเ่าลูกเกี้ยวเหล้าเลยเด้ออ้าวโอเคเอาส่วนน้ำเขานี่นะเข้ามาเมื่อนี้ปีส่วนน้ำเขาปีเท่าไหร่ถามราคาปีส่วนน้ำละเดี๋ยวบอกได้ว่าอีโพอีเมจจ่ายไปแล้วเอาปูเอ้าลองเล่ามึงส่สิบพันสี่สิบพันของเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ต้องแล้วเช่ต้องนะครับไปเลยนะพี่โยนโบลิ่งจากทางบลูโอ้เนาะฮะเอ็ดดี้มอบเลยนะอ่ะกล้องกล้องพวกเขาซูมเข้ามานะเขาจะมอบพี่โบลิ่งโซโซพี่โบลิ่งขอชิมกล้องเขา,า,นะาเ,ขาเขาานะเเานะอ่นะอคนะอนหน่อยหนึ่งเด้ออดเอาอีกจังน้อยซิมีเครื่องดื่มเย็นๆมาให้แข่งขันกันเนาะอ่ะอเาเนาะเป็ดภาษาลาวเนาะส่วนนับอินแปงเนาะชายฮูบคู่กับผลิตภัณฑ์เบียร์ลาว นายผูกับเบียร์ลาวก็ได้มีจอกเบียร์มีแก้วเบียร์หรือว่าซัมเบอร์บีนะส่งมาที่ของทีเด่นเนื่องจากการเรือกการสับไปที่ว่าอยากจะรวอลคอนเีนยื่นไปเลาไปอีกเมื่อกี้โดนชินห้าที1ิ8แปฟิกแปดพฤษภาร์นะบ่กให้กายเท็นนี่ส่งรื่องะธานกินร,ร้องกันได้นายืูอกับเบียร์ลาวหรือซัมเมอร์บีซายนี้ก็ได้ับเขาจะามเลือกเอาลูเทเดส่วนน้ำแี่งของเขาแล้วเลยคุนีเด็ตส่อไยเอมนไะ sai <laughs> chưa à? để giờ mình phải chơi cái này mới คืนเดิอนแล้วเดิเดนก่อแล้วอ่เรือลเบอสาเบอบอสามมารมามืดบสามามือเกออราดนีเยวเบอนี่ราอรน่เรแล้วอ่ะเบอร์เบสามเบอสอ่าโอเคับเสาเบรสาสนเดินไปนะได้เป็นอับดับที่หึงในการแข่งขันดื่มเบียร์เ้าในห้องนี้โอเคมาทำนี้ก่อนมาทำนี้ก่อน

แต่ว่าคาดนะนะเจ้บบดลก็คงจะมั่นขึ้นนะที่เพราะว่าเพิ่นก่อเปิดเปิดให้ผู้คนดินยังสะดวกสบายเลยนะก็เลย่างมคนรักสวาีควาัสงก็อ่ะอะอ่ะ่ะอ่ะั่เอ่ะอ่านะออ รางวัลเขาที่จะได้ก็คือเป็นผู้ชน,นะเราก็จะได้ครับเดียร์ลาไปแก้วพวร้อมกับแก้วเลยไปสามแก้วทละอ้าหูซึ้งเครื่องเคลื่อนเป็นพิเศษตะกามกรก้นไม้ครือเคลื่อน,นอเป็นพิเศษเอาไปจะมาเที่ยวกลับมาได้เด้อสว่วนอินแป้งยู่ที่เมืองหาดใส่ฟองนครับดูพิกันตอนนี้ว่ามีสถาบัน เจ้าทัพ้มมาดีกันมเป็นบรรยากาศของวันกรมกรอยู่ที่สวนนำอินแปงเมืองหาดเซีองนครวิมินทร์เชิงกรงกันขามกับฝากของไปกับจังหวัดน้องค่ายของประเทศไทยต้องขอเวลาโจเพียงัวนี้กอนทนผส้มขอบใจในการติดตามมาส้มสบายดีขอบใจที่ท่านติดตามรับส้มขอบใจที่ท่านกด subscribe youtube ขอบใจที่ทานกดติดตาม Facebook page กินน่อย channel